ครอบครัวสายแคมปิ้ง day trip จะต้องถูกใจรถเข็นรุ่นนี้ค่ะ Keenz รถเข็นเด็ก 7S Wagon ค่ะ รับน้ำหนักได้ถึง 50 กิโลกรัม แต่เราทดสอบแล้วไปได้ถึง 100 เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะสามารถพับกางง่ายใน 3 วินาทีเท่านั้นนะคะ อันนี้นะคะเขามากับตัวผ้าคลุมนะคะ เวลาเราต้องการใช้ก็คือเราก็จะดึงผ้าคลุมออก เป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้ค่ะ เมื่อถอดผ้าออกแล้วนะคะ ก็ดึงตัวนี้ออกนะคะ แล้วกางออก 2 ด้านนะคะ แล้วเราก็จะใช้มือดันลงตรงกลาง เพื่อให้เสียงดังแก๊ก ส่วนความปลอดภัยนะคะ เขามีเข็มขัดนิรภัยมาให้ 2 ฝั่งค่ะสำหรับน้อง 2 คนนะคะ สัมภาระสามารถใส่ได้เยอะมากๆค่ะ แล้วก็เขามีตัวมือจับ นะคะ ทั้ง 2 ด้านเลย เราจะเข็นจากด้านไหนก็ได้นะคะการเข็นเลี้ยวก็ง่ายมากเลยนะคะ สำหรับรถเข็นขนาดใหญ่นี้ นอกจากนี้นะคะเขายังมีหลังคามาให้ด้วยนะคะ เราสามารถใส่หลังคาเข้าไปได้เพื่อบังแดดค่ะ ก็จะดึงเสาตรงนี้ขึ้นมานะคะ โดยการดันปุ่ม ทั้ง 4 ปุ่มนะคะ ดึงเสาขึ้นมา เสร็จแล้วนะคะ เราจะกางหลังคาออกค่ะ แล้วทำการสวมเข้าไปนะคะ ตัวหลังคานะคะจะมี 2 ชั้นค่ะ ชั้นหนึ่งจะเป็นตาข่ายนะคะ เพื่อสามารถรับลมระบายอากาศได้ดี แล้วก็ให้คนนั่งไม่อึดอัดนะคะ แต่ถ้าหากต้องการกันฝน หรือว่าปิดหลังคาเราก็ปิดได้แบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีซิป รูดปิดให้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ตัวหลังคานี้นะคะสามารถปรับได้2ฝั่งนะคะ จะปรับพับมาฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าหากว่าเราต้องการจะดันหลังคาลงนะคะ เพื่อไม่อยากให้ใครเห็นว่าเราเก็บของอะไรอยู่ข้างในนี้นะคะ เราก็สามารถดันตัวหลังคาลงมาได้เลยค่ะ ก็จะกลายเป็นรถที่สามารถเก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปแคมปิ้งหรือว่าน้องออกจากรถแล้วเรายังเก็บของไว้ในรถเข็นค่ะ นอกจากนี้ 7S Wagon นะคะ ยังมีกระเป๋าเก็บความเย็นสำหรับบ้านสายแคมปิ้งพกน้ำเย็นน้ำแข็งนะคะ ติดไปได้ด้วยค่ะ ที่วางแก้วที่มีแถมมาให้นะคะ เราสามารถติดตั้งไว้ตรงโครงรถเข็นด้านไหนก็ได้ค่ะ สามารถใส่แก้วได้ทุกขนาดนะคะ โดยการกางออกแบบนี้ค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะจะมีช่องใส่สัมภาระนะคะ ถ้าต้องการใช้เราก็ปลดล็อกตรงนี้ออกนะคะ จะลงมาเป็นช่องใส่สัมภาระแบบนี้ ซึ่งมีขนาดพอดีกับ cooler bag นะคะ กระเป๋าเก็บความเย็นที่จะใส่ไปตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะจะเป็นกระเป๋าใส่สัมภาระที่เป็นลักษณะของ organizer bag ค่ะ จะมีช่องนะคะ เก็บสัมภาระช่องซิปนะคะ เพื่อให้คุณแม่ใส่ของจำเป็นต่างๆ ที่ต้องการใช้งานหยิบบ่อยๆนะคะ โทรศัพท์มือถือหรือว่ากระเป๋าเงินใส่ไว้ได้ค่ะ ขนาดของ Keenz 7S Wagon นะคะ มีขนาดกว้าง 49 เซนติเมตรนะคะ ยาว 91 เซนติเมตร แล้วก็สูง 110 เซนติเมตรค่ะ ตัวโครงสร้างของรถเข็นมีความแข็งแรงมากค่ะ ตัวโครงนะคะจะเป็นอลูมิเนียมที่มีความแข็งแรงเป็นพิเศษค่ะ ส่วนข้อต่อต่างๆนะคะ จะเป็นพลาสติกชนิดพิเศษที่เรียกว่า glass fiber ค่ะ ล้อด้านหน้านะคะจะเป็นล้อ EVA ขนาด 18.5 เซนค่ะ ส่วนล้อหลังนะคะจะเป็นวัสดุ PU ขนาด 28 เซนค่ะ ส่วนตัวเบรกนะคะจะอยู่ใต้กระเป๋าด้านนี้นะคะ สามารถใช้เท้าเหยียบได้ค่ะ เวลาจะใช้งานก็ดันขึ้นแบบนี้ค่ะ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วเราต้องการพับเก็บนะคะ เราจะต้องเอาหลังคาออกก่อนนะคะ โดยดึงเสาทั้ง 4 ข้างนี้นะคะ ออกไปเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราดึงเสาลงทั้ง 4 เสาแล้วนะคะ เราจะยกหลังคาออกนะคะ ตัวหลังคานี้นะคะ เขาจะมีกระเป๋านะคะสำหรับเก็บ มาให้เราก็เก็บใส่ในกระเป๋าได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะดึงตรงกลางนะคะขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็ใช้เข็มขัดของเขาล็อก เก็บมือจับทั้งสองด้านลงค่ะ แล้วก็เก็บได้เลยค่ะ หรือจะใช้ผ้าคลุมคลุมก่อนเก็บก็ได้นะคะ ขนาดของรถเข็นเมื่อพับแล้วนะคะ จะอยู่ที่กว้าง 49 เซนนะคะ ยาว 39 เซน แล้วก็สูง 90 เซนค่ะ น้ำหนักเมื่อพับแล้วประมาณ 13 กิโลกรัมค่ะ รถเข็น Keenz 7S Wagon นะคะ รับประกัน 1 ปีเต็มค่ะ